นะครับ แล้วก็ไปเลือกรูปของเราตามสี
เข้ามา เข้ามาดู
ยินดีต้อนรับชุดแรกนะครับที่เข้ามาในไทยคู่ฟ้าประจำปีนี้นะครับ ตอนนี้ทางเราได้คืนไปแล้วนะครับ ก็เลยเอ่อเรียกห้องนี้ว่าห้องสีงาช้าง แล้วก็ห้องนี้จะใช้สำหรับต้อนรับแขกของท่านนายกรัฐมนตรีตั้งแต่ระดับรัฐมนตรีขึ้นไปนะครับแต่ด้านหลังนะครับ
นอกจากการจัดการประชุมเนี่ย ยังสามารถรับประทานอาหารหรือข้าวเพื่อของว่างไปได้ด้วย นะครับ โอเค เดี๋ยวต่อไปเราจะส่ง
เชิญด้านในเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองและก็น้องๆทุกท่านนะคะ ยินดีและห้องสีม่วงก็ยังเป็นห้องที่ใช้เป็นทางเชื่อมเพื่อเดินไปยังตึกสันติไมตรีก็คือทางด้านตรงนี้นะคะ มันจะมีประตูอะค่ะ สามารถเดินไปยังตึกสันติไมตรีได้ค่ะ
แล้วเด็กเด็กเดินไปด้านนู้นเลยผู้ปกครองแยกไปทางซ้ายนะครับผู้ปกครองแยกทางซ้ายเอาเด็กๆเดินเข้าแถวลูกเข้าแถว เด็กเดินที่นี่นะครับผู้ปกครองแยกขึ้นลงเลยครับ ทางซ้ายนะครับทางซ้ายเลยผู้ปกครองทางซ้ายเลย
สองคนเหรอ เออ แล้วแป๊บนึงนะครับหนึ่งสองสาม
ต่อไปมารอเลยโอเค ต่อไปเตรียมตัวเลยนะ เพิ่มความรวดเร็วนิดนึงเพราะรอบถ่ายจำนวนเยอะ
สองเอาอย่างนี้นะลูกหนึ่งสอง
ไปเลย ผู้ปกครอง
หนึ่งสองสาม
วันนี้เป็นวันเสาร์ที่สองของเดือนมกราคม ในทุกปีซึ่งก็คือวันเด็กแห่งชาติของพวกเรานะครับปีนี้จัดเป็นครั้งที่แปดแล้วปีที่หกสิบแปดแล้วนะครับก็เป็นโอกาสที่ได้มีโอกาสพบกัน กับลูกหลานไทยซึ่งเป็นอนาคตของชาติ เราได้เห็นรอยยิ้มเสียงหัวเราะ ความพึงพอใจนะครับในการที่มาพบกันในการเหล่านี้ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่เราให้เราจัดให้ให้ทุกคนมีความสุขทั้งพ่อแม่ผู้ปกครองและเด็กด้วยนะครับ เป็นกิจกรรมรวมทั้งครอบครัว ทั้งที่นี่และทั่วประเทศได้มีการจัดงาน ขึ้นโดยพร้อมเพรียงกัน ทั้งนี้หลายๆอย่างมันก็ให้ทั้งความสนุกให้ทั้งความรู้นอกตำรานอกโรงเรียน เสริมประสบการณ์ใหม่ๆที่จะสร้างแรงบันดาลใจ และเป็นความทรงจำดีๆให้เกิดความประทับใจในวัยเด็กของพวกเรานะครับที่ผู้ใหญ่จัดให้ทุกปี คำขวัญที่ผมได้ มอบให้ปีนี้ก็คือรู้หน้าที่มีวินัยและใฝ่ความดี อันนี้ก็เพื่อความมุ่งหมายเพื่อจะให้เด็กเยาวชน ได้ตระหนักรู้ถึงบทบาทหน้าที่ของตัวเอง รวมทั้งความคาดหวังของสังคม ที่มีต่ออนาคตของชาติรวมไปถึงครูอาจารย์ ผู้ปกครองบุคลากรทางการศึกษาทุกคนที่มีส่วนสำคัญ ในการจะปลูกฝังอุปนิสัยทัศนคติและปรัชญา ที่จะเป็นเกราะป้องกันคุ้มกันลูกหลานของเราให้รอดพ้นจากสิ่งที่ผิด หรือความเชื่อที่ผิดผิดและแนวคิดที่จะเป็นมลพิษในสังคมออนไลน์ต่างๆในปัจจุบันนะครับในเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่เราให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ทุกคนที่นี้น่าจะรู้จักเพลงว่าหน้าที่ของเด็กที่เรียกกันว่าเพลงเด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่ประการวินัยนะครับอันนี้ก็ แต่งมานานแล้วนะครับแต่ว่าเนื้อหาก็ยังใช้ได้อยู่นะไม่ตกยุค ถึงแม้วันนี้จะมีเรื่องของดิจิตอลอะไรมาต่างแล้วก็เสริมเติมได้แล้วกันเพราะมันครอบคลุมไปทั้งหมดอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็คำนิยามที่สำคัญก็คือเด็กดีที่จะเติบใหญ่เป็นพลเมืองดีนะครับก็คือนิยามที่สะท้อนให้เห็นถึงเช่นมีความขยันหมั่นเพียรซื่อสัตย์กตัญญูมัธยัสถ์กระตือรือร้นที่จะศึกษาสิ่งใหม่ๆนอกจากความคาดหวังให้เด็กและเยาวชนได้รู้จักหน้าที่ของตนอย่างถ่องแท้และยั่งยืนยึดมั่นปฏิบัติตามอย่างเป็นนิสัย ผมหวังอย่างยิ่งว่าเด็กทุกคนจะเป็นผู้ที่มีวินัยและมีวินัยของตนเองวินัยต่อสังคม ในการที่จะเคารพกฎระเบียบกติกาของบ้านเมืองซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญในการอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข นอกจากคำว่าหน้าที่และวินัยแล้วซึ่งมันเป็นรากฐานในการดำเนินชีวิตเด็กทุกคนยังต้องใฝ่ในการทำความดีนะครับด้วยกายด้วยใจด้วยวาจาคิดดีพูดดีทำดีแล้วก็ข้อสำคัญคือประพฤติตัวเป็น ลูกที่ดี นะโดยการเชื่อฟังพ่อแม่ช่วยทำงานบ้านช่วยตัวเอง นะ หรือไม่เป็นภาระกับใครที่บ้านนะเป็นลูกศิษย์ที่ดีเชื่อฟังครูอาจารย์ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนและเป็นเพื่อนที่ดีนะครับช่วยกันทำเรื่องที่เป็นประโยชน์ต่อตนเองและสังคม ซึ่งก็จะนำไปสู่การเป็นพลเมืองดีที่สังคมในโอกาสต่อไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในโรงเรียนมันต้องสร้างความสงบเรียบร้อยให้มากที่สุดนะครับอย่าให้มีเกิดการบูลลี่กันขึ้นมาในโรงเรียนแต่เพราะฉะนั้นครูอาจารย์ต้องดูแลตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเด็กก็เลยไม่กล้าที่จะคิดไม่กล้าจะทำที่มันที่ดีที่มันถูกต้อง นะ โอกาสนี้ผมขอขอบคุณทุกท่านนะครับ องค์กรภาครัฐเอกชน ภาคธุรกิจที่เข้ามามีส่วนร่วมในการสร้างความสุขให้เด็กและเยาวชนในวันนี้ทั้งในหน่วยงานและผู้จัดการเด็กทั่วประเทศขอให้ทุกคนจัดงานด้วยความเรียบร้อยปลอดภัยมีความสุขนะครับเราผ่านเวลายากลำบากในช่วงโควิดมาสองสามปีมาแล้ว นะเพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องรักษา มีความสงบเรียบร้อยทุกอย่าง ไว้ให้นานที่สุดนะครับเพราะว่าเรากำลังเดินหน้าไปข้างหน้า เราหยุดไม่ได้ประเทศเราหยุดหยุดไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องเดินไปข้างหน้าพร้อมที่จะฟันฝ่าอุปสรรคทุกประการนะครับโดยพวกเราต้องช่วยกันทำ นะทั้งภาครัฐภาคเอกชนภาคธุรกิจไม่มีใครทำคนเดียวได้หรอกครับ
น่ารักค่ะ
ที่จะเอาจิ๊กซอว์ไปมอบให้กับท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ จะได้ต่อให้ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ จะเป็นการเปิดงานครับ
ใช่ค่ะมาเลยค่ะลูก โอ้โห ด้วยความสดใสของเด็กๆนะคะ
เดี๋ยวขออนุญาตนับนะครับ
ค่ะเดี๋ยวเราจะนับถอยหลังพร้อมกันก่อนนะคะ ห้า
ห้า
สี่
สี่
สาม
สาม
สอง
สอง
หนึ่งค่ะ
หนึ่งครับเชิญครับท่านนายกครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ขอต้อนรับทุกคนครับเข้าสู่งานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ
และท่านนายกรัฐมนตรีพร้อมกับเด็กและเยาวชนนะคะ ร่วมกันต่อจิ๊กซอว์รูปโลโก้วันเด็กแห่งชาติ ให้มีความสมบูรณ์นะคะ เป็นการสื่อถึงการเติมเต็มรอยยิ้ม และเติมเต็มความสุขให้กับเด็กๆ และเยาวชนในวันเด็กแห่งชาติค่ะ และขอเชิญนะคะ น้องๆนักแสดงเมื่อสักครู่นี้นะคะ ถ่ายภาพบน
กับคณะท่านนายกรัฐมนตรีได้ไหมคะขออนุญาตหนึ่งภาพกับน้องๆที่เข้ามาแข่งขันกันด้วยสำหรับรุ่น สิบเอ็ดถึงสิบห้า ปีนะคะ ตอนนี้ท่านกำลังพูดคุยกับผู้เข้าแข่งขันกันอยู่นะคะ กีฬา อีสปอร์ต เป็นกีฬาที่ได้รับความสนใจจากเด็กๆเยาวชนทั่วทุกมุมโลกและถือว่าสมาคมกีฬา อีสปอร์ต แห่งประเทศไทยให้ความสนใจและความสำคัญกับ ศักยภาพของ นักกีฬาไทยของเรา เพราะว่าในขณะนี้นะคะท่านนายกรัฐมนตรีก็ให้ความสนใจในการร่วมแข่งขันกันด้วยกับน้องๆเยาวชนรุ่น สิบเอ็ดถึงสิบห้า ปีด้วยค่ะ นี่คือการแข่งขันแบดมินตันอายุ สิบเอ็ดถึงสิบห้า ปีทั้งชายและก็หญิงนะคะ ฝีไม้ลายมือของนายกของเราไม่ธรรมดานะคะ ท่านตีแบดเก่งมากเลยค่ะ เย้ ท่านนายกคะขออนุญาตถ่ายภาพอีกหนึ่งภาพได้ไหมคะกับน้องๆเยาวชนผู้แข่งขันนะคะ